ข่าวราคาทองอัปเดตล่าสุด ราคาทองวันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาดูกันนะครับ ว่าราคาทองในวันนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง ไปในทิศทางไหน เราไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ ราคาทองวันนี้ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประกาศเมื่อเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบหกนาทีที่ผ่านมา ซึ่งเป็นการประกาศครั้งที่สองของวัน โดยราคาทองปรับเพิ่มขึ้นมาอีก ห้าสิบ บาท ถือว่าราคาทองทำประวัติศาสตร์สูงสุดอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ก่อนอื่นเรามาเริ่มกันที่ราคาทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กันก่อนเลยครับ รับซื้ออยู่ที่บาทละ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ขายออกอยู่ที่บาทละ สองหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบ บาท ขยับมาที่ราคาทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กันต่อนะครับ รับซื้อเป็นกรัมอยู่ที่กรัมละ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเก้า บาท รับซื้ออยู่ที่บาทละ สองหมื่นแปดพันสามสิบ บาท แปดสิบสี่ สตางค์ ขายออกอยู่ที่บาทละ สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เราขยับมาดูกันต่อที่ราคาทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของแต่ละน้ำหนักราคาทองกันต่อนะครับ เริ่มกันที่ราคาทองครึ่งสลึงกันก่อน ราคาจะอยู่ที่ สามพันหกร้อยสี่สิบสี่ บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ ห้าร้อย บาทจะรวมเป็น สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บาท ขยับมาต่อที่ราคาทองหนึ่งสลึง ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อยแปดสิบแปด บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ ห้าร้อย บาทจะรวมเป็น เจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด บาท ราคาทองสองสลึง หรือราคาทอง ห้าสิบ สตางค์ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ ห้าร้อย บาทจะรวมเป็น หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดสิบห้า บาท ราคาทองหนึ่งบาท ราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ ห้าร้อย บาทจะรวมเป็น สองหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบ บาท ปิดท้ายที่ราคาทองสองบาท ราคาจะอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพันแปดร้อย บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ ห้าร้อย บาทจะรวมเป็น ห้าหมื่นเก้าพันสามร้อย บาท ซึ่งค่ากำเนิดเฉลี่ยเราคิดเบื้องต้นอยู่ที่ ห้าร้อย บาทนะครับ แต่ว่าในความเป็นจริง ร้านทองแต่ละร้านจะคิดเรทค่ากำเนิดที่ไม่เท่ากันนะครับ ทางที่ดีก่อนที่จะทำการซื้อขายทอง ไม่ว่าจะร้านไหนก็ตาม เราต้องสอบถามทางร้านก่อนนะครับ ว่าคิดค่ากำเนิดอยู่ที่เท่าไหร่ อาจจะมากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับ ห้าร้อย บาท ก็อาจเป็นได้ ซึ่งเมื่อเราได้ทราบราคาค่ากำเนิดแล้ว เราค่อยไปบวกกับราคาทอง เราจะได้ราคาทองที่แท้จริงจากร้านนั้นๆกันนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการรายงานราคาทองวันนี้ ส่วนวันพรุ่งนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงราคากันอีกครั้ง เราจะจัดทำคลิปแล้วแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆสามารถติดตามโดยการกดปุ่ม Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆออกมากันแล้วนะครับ และถ้าหากว่าชื่นชอบสามารถกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันได้ นอกจากนี้แล้วเรายังมีคลิปสาระดีๆที่นำมาฝากสามารถกดชมได้จากช่องของเรานะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องลากันไปก่อน สวัสดีครับ